style ที่จิ๊บจะเลือกมาเสนอในวันนี้นั่นก็คือ monochrome นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็น style mix and match ในแบบขาวดำค่ะ สำหรับลุคแรกนะคะ จิ๊บก็เลือกสลับสีกันขาวดำตั้งแต่หัวจรดปลายเท้าเลยค่ะ เสื้อนะคะ จิ๊บก็เลือกเสื้อสีขาวเข้ารูปค่ะ คอกว้างเพื่อเปิดช่วงคอให้ดูยาวขึ้นค่ะ และตัวเสื้อนั้นนะคะ ก็เผยให้เห็นความเซ็กซี่ด้านหลังแบบโชว์ผิวอีกด้วยค่ะ ส่วนกระโปรงนะคะ จิ๊บเลือกกระโปรงทรง A สลับสีขาวดำกัน รองเท้าก็เลือกเล่นสีด้วยเหมือนกันค่ะ กระเป๋านะคะ จิ๊บก็เลือกใบเล็กมาใช้ค่ะ ส่วนแว่นกันแดดสีดำก็เพิ่มความเท่ให้กับลุคนี้ค่ะ ส่วนลุคที่2นะคะ จิ๊บได้แรงบันดาลใจมาจากหนังฝรั่งค่ะ เวลาไปงานสำคัญสำคัญนะคะ ลองหาเดรสเข้ารูปสีดำสักตัวหนึ่งขึ้นมานะคะ มันก็จะทำให้คุณดู smart แล้วก็เป็น working woman ได้ในเวลาเดียวกันด้วยค่ะ เวลาออกงานที่เป็นทางการนะคะ ลองหากระเป๋า clutch bag แบบเก๋ๆนะคะ ใบสีขาวมาใช้ค่ะ ส่วนรองเท้านั้นนะคะ ก็หารองเท้าที่ใส่แล้วดูขาเพรียวเปิดช่วงหน้าเท้าค่ะ แล้วก็เพิ่มเส้นสายสีดำตรงข้อเท้าเข้าไปนะคะ ก็จะทำให้คุณดูสูงโปร่งขึ้นเหมือนกันค่ะ สำหรับลุคที่ 3 นะคะ จิ๊บก็จัดเต็มเวลาไปออกงานอีเวนต์ค่ะ ก็ต้องดูโดดเด่นและก็เปรี้ยวใน style monochrome จิ๊บก็เลยขอเลือกเสื้อที่มีฟอร์ม pattern แบบแปลกแล้วก็ดูเข้ารูป พร้อมกับเพิ่มความเท่ของลุคนี้ด้วยการใส่ถุงมือสีดำยาว และก็กางเกงเอวสูงสีดำเพื่อเพิ่มความเก๋ไก๋นะคะ และที่สำคัญค่ะ หมวกทรงกลมสีดำนะคะ แค่นี้คุณก็จะได้ลุคแบบคลาสสิก monochrome ในแบบ 3 ลุคเลยทีเดียวค่ะ
พบกับพวกเรา Tom and Strawberry ได้ที่นี่ ติดตามชมพวกเรากันนะคะ